ว้าย เห็นแล้วไอ้นี่เลยอ่ะ นี่มันเท้าใครอ่ะโมจิ อีดูขนเขา <laughs> อ๋อ วันนี้เราเหมือนกับว่าเรามาเป็นพนักงานเสริมสวยใช่ไหม อี เป็นแบบ ฟันอะไรอ่ะ อี ฟันผุอ่ะ เหมือนกับมีอะไรอยู่ในฟันอ่ะ ไม่โมจิดูเขามีผักเหรอ ผักติดอยู่ในรูฟันอ่ะ โมจิเป็น หมอฟันนะคะ อี หมดยัง หมดยัง ไปต่อไปทำเล็บ ใครมาทำเล็บเนี่ยทำอะไรอ่ะโอ้ย เราต้องแคะก่อน นี่เห็นไหมมันเหมือนกับเขามีอะไรเนี่ย เราทำยังไงอ่ะ เราต้องแงะ กด ชึบชึบกดได้ไหมนี่กดขึ้นมาเอาตัดเล็บตัดเล็บตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ นี่มันเหมือนกับเป็นส่วนเกินเป็นหนัง อะไร ตัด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  <laughs> ตัดเลย ตัดให้หมด ต่อไปอุ้ยนิ้วสวยแล้ว ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อันนี้เหมือนเขาไปเหยียบตัวต่อเลโก้มาเนาะเราก็แค่คีบออกให้เขาแค่นั้นเอง รู้สึกว่าอันนี้จะยังแบบง่ายๆอยู่เนาะง่ายๆง่ายๆ อันนี้น่าเกลียดอ่ะอันนี้เหมือนกับหนังเขาด้านอ่ะ โมจิต้องช่วยเขานะดูสิ มันเหมือนขนลุกเลย หนังด้านอ่ะ ต้องขูดหนังออกแล้วดูสิ อันนี้แสดงว่าเขาน่าจะแบบ ทำงานหนักอ่ะเขาน่าจะ เดินเยอะ <laughs> เอาให้หมดขูดให้หมดนี่ หมดยังคะ โอ้เราจะต้องมีการแบบว่าขัดเท้าเหมือนกับหนังเขาด้านมากๆเลย นี่เราก็จะมีที่ขัดเท้า ขัดให้เนียนเลย ใช่ไหมโมจิ นี่มาตรงนี้ ขัดขัดไปขัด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 ให้หมดขัดให้หมด ขัด <laughs> โอเค ต่อไปคือเป็นอะไรอันนี้เราจะมีเล่นเกมผ่านโฆษณาด้วยอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ ต้องต่อยมัน ต่อยอ่ะต่อยต่อยต่อย <laughs> เพราะว่าเกมนี้แบบว่าโฆษณาเยอะมาก อ่ะต่อยอุ้ยฟันเหยินมากอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยจะต่อยฉันทำไมอ่ะโอ้ย โอ้ยฉันเป็นนางฟ้าโอ้ย โอ้ย <laughs> ต่อยฉันจะไป โอ๊ย <laughs> นี่คือเราไปแบบแต่ละห้องนะ แต่ละโอ้ยกลับมาที่ฟันอีกแล้ว คนอ๋อ คนเมื่อกี้เขายังไม่ได้อุดฟันเลยโมจิ เออ ต้องอุดฟันให้เขาโอ้ โอ้ยเป็นรูใหญ่มาก อ๋อ เราจะต้องแบบ นี่อุดฟันนะเนี่ย อุดฟันแสดงว่าเขาชอบกิน ขนมแล้วไม่แปรงฟันเนี่ยเด็กๆถ้าใคร กินขนมแล้วไม่แปรงฟันนะก็จะเป็นแบบนี้รู้ไหม นี่ต่อไป โอ้มีการฉายแสง เหมือนอะไร โอ้ขาวจั๊วเลย มาแล้ว <laughs> เราไม่อยาก หูเขามีอะไรอะคิ้ว แคะให้หน่อย แคะหูเขาให้หน่อยโอ้เขาน่าจะคันหูมากเลยอะโมจิ ช่วยเขาด้วยดูสิ นี่ หมดยัง โอเค สงสัยเขาแบบว่าฟังเพลงบ่อยหรือเปล่า ไม่นั่นโอ้ยสิวเต็มเลยอ่ะ เราต้องบีบสิว บีบ บีบ บีบอย่างเงี้ย บีบ บีบ หมดยัง บีบให้หมด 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 โอ้ยทำไมเขาเป็นสิวอะไรน่ากลัวขนาดนี้ แตะปึ๊บ เราก็เช็ด ต่อไป ปากเหรอ เปิดอีขนาดในปากยังแบบว่าเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ ทายาให้เขากัน น่าสงสารจังเลยนี่ โอ้ หายแล้ว ต่อไป ทำอะไรทายา อ๋อ ทายาตรงสิวเมื่อกี้ อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นการมาร์กหน้า โอ้ ผิวใสแล้ว นี่ต่อไป ผิวใสแล้ว นี่แต่ทำไมยังเหลืออยู่เลยอ่ะ ฮะ อ๋อ เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไป นี่ อ๋อ เราต้องมีการผสมยา
Unbelievable!
เล่นอะไรมันยาก นี่นี่ เห็นไหมนี่โมจิอ่ะโมจิผสม ทำไมเราต้องมีการผสมยาด้วยอ๋อให้สีมัน เท่ากัน นี่ยังไม่จบอีกเหรอ ช่วยแล้วโอเคมาต่อ
Incredible!
พอเลยไป เราจะช่วยโอ้คนนี้ยังสิวยังไม่หายสักทีเนาะ บีบ บีบ บีบอีก บีบสิวก่อน บีบอันนี้ให้หมด บีบอีก นี่ใช้สองนิ้วก็ได้โมจิ ใช้สองนิ้วอย่างเงี้ยอ่ะแตะ เช็ด อ่ะแตะ บีบอย่างนี้ใช้สองนิ้ว ใช้สองนิ้วบีบ ไม่ใช้สองมือค่ะ <laughs> แต่อีกยังเหลือตรงนี้อยู่เลย อ๋อ ตรงนี้ใช้การกด เช็ด โอ้ย หน้าผู้หญิงคนนี้แบบว่าโทรมมากเลยเนาะ เราก็เลยต้องช่วยเขา นี่ อ๋อ อันนี้เหมือนกับว่าจะเป็นการล้างหน้าออก ใช่ไหม เป็นการล้างหน้า โอเค โอ้ แล้วเดี๋ยวหน้าก็จะใสเหมือนเดิม นี่ หม่ามี๊แอบเห็น ไปโฟกัสผิดจุดเดี๋ยวนะ นี่ไงหม่ามี๊เห็น มีขนจักแร้ <laughs> ดูสิ ขนจักแร้ยาวมากเลยอ่ะ ดูสิ เรายังเหลืออีกนะเนี่ย ช่วยอีกไหม อ๋อ ต่อไปเราจะไปที่ห้องถัดไปดูคนไข้ซิว่า อี โมจิดูนี่ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ หนูไม่น่าเกลียดเหรอ น่า เฮ้ย อันนี้เห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย สะอาดแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ทำเล็บ ค่ะ อะไรอ่ะ เล็บขึ้นยังขึ้นแบบแปลกๆเลยเนาะ ดูสิ ตัดเล็บให้เขาก่อนลูก เราก็รักษาเขาแค่นี้ก่อนนะ รู้สึกว่าคนไข้จะเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Mojifamily ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
ดูกล้อง บ๊ายบาย